ภาพลวงตาอันนี้จะสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนรอบคอบหรือไม่ ใครไม่เชื่อก็รีบไปฟังกันเลยนะ ผมให้เวลาคุณ ห้า วินาทีในการดูว่าภาพลวงตาอันนี้มันคืออะไร แล้วคอมเมนต์ลงมาในนี้ได้เลยนะ ว่ามันคือภาพอะไร เริ่มได้ครับ ครบเวลา ห้า วินาทีแล้วนะ คอมเมนต์ลงมาเดี๋ยวนี้เลยว่ามันคือภาพอะไร แล้วไปฟังเฉลยกันเลยครับ ถ้าคุณเห็นเป็นรอยยับของผ้าไหม คุณเป็นคนที่มักจะมองภาพอะไรเป็นภาพใหญ่ คุณเป็นคนที่ชอบความรอบคอบสูง มีความเป็นผู้นำ คอยสอดส่องดูแลลูกน้องอยู่เสมอ ไม่ว่าจะมีปัญหาเล็กน้อยแค่ไหน คุณก็จะมองปัญหาเหล่านั้น และให้ความช่วยเหลือทุกคน แม้พวกเขาจะไม่ได้ร้องขอก็ตาม นอกจากนี้คุณยังเป็นคนที่คิดอะไรแล้วทำเลย พุ่งชนไปข้างหน้า และไม่ชอบการวางแผนสักเท่าไหร่ ถ้าคุณเห็นเป็นใบหน้าสุนัข คุณเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว ฉลาดหลักแหลม และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบตัว เวลาคนในครอบครัวหรือเพื่อนเจอปัญหา คุณจะเป็นคนแรกที่เข้าไปยืนเคียง